หนึ่งอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายไม่สดชื่นในช่วงกลางวัน อันที่สองปวดหัวบ่อยโดยเฉพาะในช่วงบ่ายๆเกิดจากการนอนที่ไม่ดีได้ อย่างที่สามป่วยบ่อย เพราะว่าถ้าเกิดเรานอนไม่ดี protective cytokine แล้วก็พวก antibody หรือง่ายๆก็คือระบบภูมิคุ้มกันของเราจะสร้างได้น้อยลง ภูมิคุ้มกันเรามันก็จะ drop ลงเราก็จะป่วยบ่อย อย่างที่สี่การเรียนรู้ของเราจะทำได้ช้าลงทำได้แย่ลง เพราะว่าถ้าเกิดเรานอนได้ไม่ดีนอนไม่พอสมาธิเราจะแย่ลง สังเกตเลยว่าเวลาเราจะโฟกัสอะไรต่างๆช้าลงเพราะว่าสมาธิเราลดลง อย่างที่ห้าความจำแย่ลง เพราะว่าสมองเราจัดการกับข้อมูลที่รับเข้ามา และเราเอาไปจัดเก็บอยู่ในส่วนที่เป็นความทรงจำระยะยาวระหว่างที่เรานอนหลับ เพราะฉะนั้นถ้าเรานอนไม่ดีความทรงจำระยะยาวเราไม่ดีเสียแน่นอน อย่างที่หกเรื่องของอารมณ์ ถ้าเกิดเรานอนได้ดี เราจะมีสมดุลของอารมณ์ที่ดีกว่า พอนอนไม่ดีบางทีมีเรื่องเล็กๆน้อยๆนิดนึงก็จะเหวี่ยงและอารมณ์จะขึ้นลงง่าย ข้อที่เจ็ดจะดูแก่กว่าวัย ผิวเราอ่ะมันจะดูคล้อยหย่อนยานดูแก่ก่อนวัย สิ่งเหล่านี้สัมพันธ์กับการนอนหลับด้วยนะ เพราะฉะนั้นลองสังเกตดูเนาะว่าคุณมีเจ็ดอาการเหล่านี้ไหม ถ้ามีก็แสดงว่าการนอนของคุณยังไม่ดี ต้องพัฒนาเรื่องของการนอนหลับให้ดีมากกว่านี้ครับผม